สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปชมบรรยากาศการพบปะเพื่อนฝูง สมัยที่พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยม ที่โรงเรียนสตรีกัลยาณวัตรอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ห้องมศ1/4 ซึ่งวันนี้เรามาเป็นบางส่วนบางคนเท่านั้นนะคะ และเราพบปะกันเพื่อรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันที่ร้านตำกระเทยสาเกต ทางเข้าสนามบินนานาชาติขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทั่วๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารเที่ยงที่ร้านตำกระเทยสาเกตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น อิ่มหนำสำราญแล้ว พวกเราก็ย้ายไปดื่มกาแฟแล้วก็ทานเค้กทานขนมหวานอร่อยอร่อยที่ร้านกาแฟแคนกราว ซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงแรมแอดลีบอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และขึ้นไปบน Skywalk ชมวิวมุมสูงของเมืองขอนแก่น แล้วก็รอชมพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ